สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่องวัยร้ายวัยร้อน เมื่อคุณหนูสาวสวยสุดเหงา ดันพลาดไปสุกี้หม้อรวม กับแก๊งที่อันตรายที่สุด แล้วเรื่องราวจะลงเอยเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงให้กดไลค์กดติดตาม และเราก็มีอีกช่องหนึ่งทางเลือกที่มีวาร์ปใต้คลิปฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลย
บริการหา Netflix Premium ของแท้ราคาถูก เริ่มต้นเพียงแค่ 79 บาท มาคนเดียวก็สมัครได้ สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ภาพคมชัดระดับ 4K ต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือน ใช้งานได้ยาวๆ มีทีมงานดูแลดุจญาติมิตร เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง BT2 Movie ก็รับส่วนลดจุกๆ สนใจสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ที่ขึ้นได้เลยนะครับ
หนังเปิดมาที่เอลิสัน เธอคือลูกคุณหนูที่ครอบครัวค่อนข้างมีฐานะ ซึ่งวันนี้ก็ได้ออกมาเที่ยวกับแฟนหนุ่มที่มีชื่อว่าโทบี้ เขาได้ตั้งแก๊ง PLC ขึ้นมา เพื่อจะปกป้องพวกกันเอง และเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องไปบวกกับอีกแก๊งหนึ่ง ซึ่งเอลิสันก็ได้เข้าร่วม หลังจากบวกกันได้ไม่นาน ตำรวจก็ได้โผล่มา ทุกคนก็ต้องรีบเผ่น ตกดึกระหว่างที่ปาร์ตี้ เอลิสันก็ได้ชวนโทบี้มาที่รถ จุดนี้ดีไม่ควรพลาด แต่ทว่าสิ่งที่เธอทำนั้นก็เหมือนจะไม่มีความสุข เอลิสันมักจะแวะมานอนที่บ้านของเอมิลี่ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันและรักกันมากๆ วันรุ่งขึ้นเอลิสันก็ได้กลับมาที่บ้านของตัวเอง เธอได้ตะโกนเรียกพ่อและแม่ ถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครอยู่ และบ่อยครั้งที่แม่จะทิ้งโน้ตเอาไว้ให้ ซึ่งก็มีอยู่โน้ตหนึ่งที่ได้นัดหมายพบกันกับพ่อ และเธอก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องไปพบพ่อที่ออฟฟิศ นั่นทำให้รู้ว่าเอลิสันค่อนข้างเหงา ไม่แปลกที่เธอมักจะออกไปเที่ยวเรื่อยเปื่อย จากนั้นเอลิสันก็ออกไปพบพ่อที่ออฟฟิศ เขามักจะยุ่งๆแต่กับงาน แต่ยังคงพยายามจะแบ่งเวลาให้กับเอลิสัน พ่อได้ถามถึงโทบี้ที่เป็นแฟนหนุ่ม ซึ่งเอลิสันก็ตอบประมาณว่าเธอหมดศรัทธากับความรักไปนานแล้ว และพ่อก็เข้าใจว่าที่เป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะเขา ตกดึกทุกคนก็รวมตัวกันและถามกันว่าจะไปเที่ยวไหนกันดี จึงได้บทสรุป โดยโทบี้จะพาไปชุมชนเล็กๆที่แออัดแห่งหนึ่ง ในย่านนี้ค่อนข้างจะอันตรายมากๆ ซึ่งแตกต่างจากตรงที่พวกเธอนั้นอยู่ แต่ทุกคนก็ยังรู้สึกว่ามันท้าทายและตื่นเต้น พอได้เริ่มเข้าเขตชุมชน เอลิสันก็เริ่มไม่แน่ใจ จึงบอกให้โทบี้ขับรถขึ้นไปถนนเส้นหลัก แน่นอนว่าโทบี้จะทำตรงกันข้าม เขาได้ขับรถเข้าไปในซอยเล็กๆ ที่มีชาวแก๊งถนน 16 รวมตัวกันอยู่ ทันทีที่จอดรถชายคนหนึ่งได้ตรงดิ่งเข้ามา เขาไม่ชื่อว่าเฮกเตอร์ เฮกเตอร์ถามว่าต้องการอะไรถึงเข้ามาที่นี่ โทบี้ตอบสมุนไพร ส่วนเอลิสันก็ได้ซื้อมาหนึ่งชุด แต่ทว่าโทบี้ได้รับสินค้าที่ไม่ตรงตามกำหนด เขาได้โชว์ห้าวถึงแม้ว่าทุกคนพยายามจะห้าม ซึ่งก็ได้ไปทวงถามกับเฮกเตอร์ แต่ทว่าเขาก็ได้พบกับคนจริง ในสถานการณ์ที่กำลังจะแย่ เอลิสันได้พยายามขอร้องให้ปล่อยโทบี้ไปซะ ซึ่งก็ยังโชคดีที่เฮกเตอร์ยอมปล่อย แต่ทว่าโทบี้ก็ยังไม่เข็ด ถึงแม้จะฉี่ราดเขาก็ยังไปโม้ต่อหน้าเพื่อนๆ โอ้อวดว่าแก๊ง PLC ของเขานั้นมันเจ๋งมากๆ ขณะนั้นเองเอลิสันก็ได้โผล่มา โทบี้ได้รีบบอกว่ามันโอเค มันเป็นเพียงแค่เรื่องบ้าๆ เอลิสันที่ได้เห็นเหตุการณ์ เธอเข้าใจความรู้สึกของโทบี้ว่าเขานั้นกลัวมากๆ แต่โทบี้ก็ไม่ยอมรับความจริงตรงนั้น เอลิสันจึงปลอบใจทำให้เขานั้นรู้สึกดี หลังจากนั้นสาวๆก็เริ่มตัวกันออกเที่ยว โดยไม่ต้องพึ่งโทบี้อีกต่อไป จนกระทั่งเอลิสันได้ชวนเพื่อนๆทุกคนให้เข้าไปเที่ยวในชุมชนแออัดซึ่งเพื่อนสาวอีกสองคนก็มีท่าทีกล้ากลัวแต่ก็มีความต้องการที่อยากจะลอง ซึ่งเอลิสันก็ได้แวะมายังจุดเดิมเฮกเตอร์ที่เห็นก็รีบมาถามว่ามาทำอะไร เอลิสันมีท่าทีลังเลพร้อมกับตอบไปว่าไม่รู้ ทุกคนในแก๊งก็ได้ขำที่พวกเธอนั้นขวัญอ่อน จากนั้นก็เสนอให้สาวๆเข้าร่วมปาร์ตี้ โดยที่คนในแก๊งนั้นคิดไม่ซื่อ และแล้วพวกเธอก็ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมปาร์ตี้กับเฮกเตอร์ หลังจากที่มาบ้านหลังหนึ่งได้ไม่นานเฮกเตอร์ก็ขอตัวไปทำธุระก่อน จากนั้นสาวๆก็ค่อยแยกตัวกันไป เพื่อไปหาชายหนุ่มที่ชื่นชอบ ส่วนเอมิลี่ที่กำลังจะเกินเลยกับคนในแก๊ง เอลิสันก็รีบเข้าไปหาพร้อมกับเตือนสติ และก่อนจะแยกย้ายกันไป เอลิสันได้พบกับเฮกเตอร์ เขาชวนให้ไปปาร์ตี้ที่โรงแรม เฮกเตอร์ย้ำว่าเธอนั้นจะไม่เป็นอะไร สบายใจได้ แต่ครั้งนี้เอลิสันก็ยังไม่ได้ให้คำตอบ วันรุ่งขึ้นอีริกก็ได้มาสัมภาษณ์ที่บ้านของเอลิสัน ซึ่งเธอก็สามารถเปลี่ยนได้หลายบุคลิก เอลิสันรู้ว่าอีริกนั้นเป็นคนซื่อ จึงพยายามชวนโบบา จุดนี้ดี นั่นเกือบทำให้อีริกอดใจไม่ได้ พร้อมกับพูดไปว่าเอลิสันเป็นผู้หญิงที่ขี้เหงาที่สุดที่เขาเคยรู้จักมา พอได้ยินนั่นทำให้เธอรู้สึกเจ็บไม่น้อย หลังจากนั้นเอลิสันก็ได้มาแถวๆชุมชน และได้เห็นเฮกเตอร์ เธอพยายามปรากฏตัวให้เขาเห็น ซึ่งเฮกเตอร์ก็ได้เข้ามาทักทายตามที่เธอหวังเอาไว้ จากนั้นเฮกเตอร์ก็ได้พาเดินดูรอบๆ เอลิสันจึงได้ถามว่าทำไมถึงไม่คิดจะย้ายไปอยู่ที่อื่น เฮกเตอร์ตอบพี่น้องของเขาอาศัยอยู่ที่นี่ ไม่มีสิ่งจำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น และอีกอย่างที่นี่ก็หาเงินได้ง่าย หลังจากนั้นเฮกเตอร์ก็ได้พาไปดูวิธีหาเงินของคนในชุมชน แต่ทว่าตำรวจก็ได้โผล่มาจับทุกคนซะก่อน รวมถึงเอลิสัน เจ้าหน้าที่ได้พาตัวเธอไปฝากขัง แต่ไม่นานนักตำรวจก็ได้ปล่อยตัว เพราะด้วยอำนาจเงินของพ่อเธอนั่นเอง พ่อได้พยายามอบรมเอลิสัน ซึ่งเธอก็บอกว่าพ่อไม่เคยมีเวลาให้กับเธอ พ่อจึงได้ประชดโดยการจะย้ายมาอยู่ใกล้ๆแต่จะต้องแลกกับการที่เอลิสันนั้นจะต้องโดนกักบริเวณ ซึ่งเธอก็ไม่ได้พอใจมากนัก วันรุ่งขึ้นแก๊งเพื่อนสาวก็ได้มาไถ่ถาม เอลิสันจึงบอกว่าก็แค่โดนกักบริเวณ พอพูดจบเธอก็เดินไปกับเอมิลี่ และบังเอิญได้พบกับโทบี้ ซึ่งก็ได้โดนคำถามเดียวกัน และเพื่อนหนุ่มคนหนึ่งก็ได้เตือนว่าควรระวังแก๊งถนน 16 ให้ดี พวกนั้นชอบสุกี้หม้อรวม แต่เอลิสันนั้นก็ไม่ได้สนใจคำเตือนแต่อย่างใด หลังกลับมาที่บ้าน เอลิสันให้เอมิลี่ลองของไม่ดี และได้เกิดความคิดอยากจะไปชุมชนนั้นอีกครั้ง เอมิลี่ก็อยากจะไปด้วย จึงตื้อจนกระทั่งเอมิลี่ยอมพามาด้วย วันรุ่งขึ้นก็ได้แวะมาที่บ้านที่เฮกเตอร์นั้นอยู่ เฮกเตอร์เข้ามาถามด้วยความไม่พอใจ เพราะเขาคิดว่าเอลิสันขายเขาให้กับตำรวจ แต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดเฮกเตอร์จึงได้นัดปาร์ตี้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พวกเธอได้ตอบรับว่าจะเข้าร่วมในคืนนี้ ทุกคนปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน ซึ่งก็สนุกสนานอย่างที่คิดเอาไว้ แก๊งถนน 16 ต้อนรับพวกเธอเป็นอย่างดี แต่ทว่าด้วยความไม่รู้เอลิสันกับเอมิลี่ได้ขอเข้าร่วมแก๊งถนน 16 ซึ่งเฮกเตอร์ก็จริงจังกับคำพูด เขาอนุญาตให้เข้าแก๊ง แต่ก็มีขนบธรรมเนียม จะต้องเสี่ยงทายลูกเต๋า ถ้าลูกเต๋าแสดงผลว่าเท่าไหร่ จะต้องพบเจอกับชายในแก๊งตามจำนวนของลูกเต๋าที่พวกเธอนั้นเสี่ยงทายออกมาได้ พวกเธอยอมรับเงื่อนไข แต่เอมิลี่ก็บอกว่าเธอจะเป็นคนเลือกเอง ส่วนเอลิสันที่มีท่าทีลังเล แต่เธอก็ยอมลุย เธอเสี่ยงทายได้1แต้ม ต่อด้วยเอมิลี่เธอสุ่มได้3แต้ม และเธอก็บอกว่าเธอไหว แน่นอนว่าเอลิสันที่ได้1แต้ม เธอจะเลือกเฮกเตอร์ จุดนี้ดี แต่ทว่าเวลาได้เดินไปเรื่อยๆ เอลิสันก็ได้สติและขอให้หยุด เฮกเตอร์ก็ยอมปล่อย จากนั้นเอลิสันก็ชวนเอมิลี่กลับบ้าน แต่เอมิลี่ก็ปฏิเสธ เธอจะลุยต่อ เอลิสันจำเป็นที่ต้องมารอหน้าห้อง สักพักเสียงของเอมิลี่ก็ได้ดังขึ้น เพราะเธอไม่คิดว่าจะโดนสุกี้หม้อรวม ถ้าทุกคนสงสัยก็แวะไปดูนะครับ นั่นทำให้แก๊งถนน 16 สับสน ว่าพวกเธอต้องการอะไรกันแน่ วันรุ่งขึ้นเอมิลี่ก็ไม่ยอมมาเรียน ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิท เอลิสันพยายามติดต่อ แต่เธอนั้นก็ไม่รับสายและไม่ยอมตอบกลับ เอลิสันจึงโมโหมาก และคิดว่าเนี่ยมันเป็นความผิดของเฮกเตอร์ จึงได้บุกไปหา เฮกเตอร์จึงสวนไปว่าเอลิสันไม่มีอะไรจริงสักอย่าง เขามองเธอออก ทุกอย่างที่ทำไปคือเกมที่เอลิสันเป็นคนคิดขึ้น เขาไม่ได้หลงรัก และที่นี่ก็ไม่เหมาะสมกับคนอย่างเอลิสัน พอได้ยินอย่างนั้นเอลิสันก็ได้กลับด้วยความเสียใจ ตัดมาที่เอมิลี่ที่ครอบครัวของเธอนั้นแจ้งจับเฮกเตอร์ และเวลาเดียวกันโทบี้ก็ได้พยายามถามเอลิสันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อเอลิสันไม่ยอมตอบโทบี้จึงไล่เธอออกจากกลุ่ม PLC และในตอนนี้เฮกเตอร์ก็ได้ถูกจับกลุ่มซึ่งทำให้สองพี่น้องนั้นโกรธมากๆ จึงหวังจะมาล้างแค้นกับพวกเธอ ส่วนเอลิสันที่เพิ่งรู้ว่าเฮกเตอร์ถูกจับ เธอหวังจะบอกความจริงกับพ่อและแม่ แต่พ่อและแม่น่ะดันคิดว่าเอลิสันได้ถูกพวกนั้นจับแยกห้อง และเธอก็ไม่มีความผิดที่ไม่ได้ช่วยเอมิลี่จากพวกคนเหล่านั้น ตัดมาที่แก๊ง PLC ที่นำโดยโทบี้ พวกเขาหวังจะไปทวงศักดิ์ศรีให้กับเอมิลี่ จึงได้บุกไปยังรังของพวกมัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด เอลิสันจึงพยายามโทรไปอธิบายว่าเอมิลี่ยอมทำแบบนั้นเอง ไม่ใช่ความผิดของพวกเฮกเตอร์ แต่โทบี้ก็ไม่เชื่อและไม่ยอมรับฟัง ส่วนพี่น้องในแก๊งถนน 16 ที่มุ่งหน้ามาหาพวกเธอ ก็ได้ถูกตำรวจตรวจค้น นั่นเพราะว่าที่นี่ไม่เหมาะกับพวกเขา ตำรวจจึงได้ไล่ให้พวกเขากลับไป ตัดมาที่เอลิสัน เธอเข้ามายังบ้านของเอมิลี่พร้อมกับเล่าความจริงว่ามันไม่ใช่ความผิดของพวกเฮกเตอร์ เธอและเอมิลี่ต้องการที่จะเข้าแก๊งและยอมรับว่าจะทำตามธรรมเนียมเอง พอความจริงได้ถึงหูผู้ใหญ่เอมิลี่ก็รับไม่ได้ จึงหวังจะปิดชีวิต แต่ทว่าเอลิสันนั้นก็ได้พูดดักทางไว้ได้จนหมด ซึ่งมันหมายความว่าเธอรู้ใจเอมิลี่ไปซะทุกเรื่อง ทั้งสองจึงได้ยิ้มออกมา และก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตัดมาที่โทบี้และแก๊งของเขาที่พยายามจะล้างแค้นแต่ว่าพวกนั้นน่ะดันไม่อยู่ โทบี้จึงถอดใจและเดินทางกลับ แต่ระหว่างทางนั้นเองก็ได้ขับรถสวนทางกับแก๊งถนน 16 จากนั้นเสียงปืนก็ได้ดังขึ้น โดยที่เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นฝ่ายเปิดก่อน แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ